สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ใน YouTube แล้วก็ Facebook จ้า วันนี้เราจะมาแกะกล่องเครื่องยิงเลเซอร์ตัวใหม่ของเราเด้อจ้า จะมาแกะให้ดูเลยว่า เขาแถมอะไรให้บ้างเนาะ นี่เป็นตัวใหม่นะจ้า รุ่นใหม่ หน้าตาจะเป็นยังไง กล่องจะก็จะสีไอ พูดพูดไทยเพี้ยนละ กล่องก็จะสีเหลี่ยม สี่เหลี่ยมเป็นๆอย่างนี้เนาะ ถ้าพูดไทยเร็วก็จะเพี้ยนแล้วเนี่ย โอ้ จะบ้าตาย มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะจ๊ะ หลายฟังก์ชันเลย เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันนะ ก่อนอื่นก็ลอกพลาสติกออกก่อน ตัวนี้จะ จะเป็นรุ่นใหม่แบบ ดีกว่ารุ่นเก่าที่เราใช้นะ เพราะพลังงานแสงของเลเซอร์มันจะเข้มข้นกว่า มันจะเห็นผลกว่า เอ้ย เห็นผลชัดเจน จ้า เราจะมาเปิดดูยังไงเนาะ ตัวนี้กำจัดสิวได้ด้วยนะจ๊ะ ไอ้พวกรอยดำจากทรงจากสิว ไม่ใช่แค่ กำจัดขนพวกรักรงรักแร้อะไรได้อย่างเดียวนะ ฟังก์ชันได้หลายอย่าง เปิดยังไงวะเนี่ย เปิดยังไงวะ เขย่า เขย่าจะหลุดไหมเต้นเต้นเต้น เครื่องโฟกัสละ เชเชนี่จ้าหรูหราไหมจ้าทุกคน นี่จ้า หรูหรามีระดับเลยจ้า เครื่องเลเซอร์ตัวใหม่กำจัดขนทุกชนิดในร่างกาย ยก นี่จ้า เครื่องเลเซอร์มีคู่มือให้ด้วย คู่มือ โอ้โห เครื่องสวยมาก ไฮโซไปเลย ดูแบบพรีเมียม พรีเมียมมากทุกคนนี่จ้า นี่ หัวยิงเลเซอร์เขา อันนี้ที่เสียบตูดนะจ้า อันนี้เป็นอะไร โอ้ น่าจะ แถมไอ้ไอ้มีดโกนแล้วก็แว่นตาของแถมเขาด้วยจ้า เราจะแกะให้ดูเลยเลย มี แว่นตาในการยิงนะใส่ป้องกันแสงเลเซอร์อันนี้ก็ มีดโกน เก็บใส่กล่องเลยจ้าเราไม่ได้ใช้เรามีแว่นตาอยู่แล้ว ชิ้นสุดท้ายก็น่าจะเป็นสายชาร์จ จ้า สายชาร์จ โอเค ยี่สิบโวลต์ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะใครอยากลองใช้ก็ ไปตามกันได้เลยจ้าสะดวกสบายไม่ต้องเข้าคลินิกนะจ๊ะให้เปลืองเวลาเสียเวลาต่อคงต่อคิวอะไรเงี้ยทำเองง่ายๆที่บ้านจ้าบ๊ายบายนะจ๊ะลูกจ้าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครบ๊ายบายจ้า